เอาให้เหมือนอาบังเลยนะคะ โรยน้ำตาลด้วย แป้งสุกเหลืองแล้วก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับโรตีสูตรไม่ต้องนวดแป้งนะคะ เราจะใช้โรตีจากข้าวโอ๊ตแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาน่ากินมากเลย เป็นโรตีเพื่อสุขภาพไม่ต้องทอดน้ำมันด้วยนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลย คนชอบโรตีต้องร้องว้าวเลยนะคะ เพราะวันนี้เจ๊ปานจะใช้ข้าวโอ๊ตทำแป้งโรตีสูตรง่ายๆ ไม่ต้องนวดแป้งให้เสียเวลาเลยค่ะ นำมาใส่ในเครื่องปั่นแบบนี้เลยนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ตามด้วยน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะ เสร็จแล้วนำมาปั่นจนข้าวเนื้อละเอียดเลยค่ะ ได้แป้งโรตีจากข้าวโอ๊ตเนื้อเนียนละเอียดแบบนี้ ความเหนียวข้นประมาณนี้เป็นใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟอ่อนๆประมาณนี้นะคะ ใช้กระทะเทฟลอนแบบนี้ไม่ต้องทาน้ำมันค่ะ เมื่อกระทะร้อนแล้ว เราก็ตักแป้งโรตีของเรานะคะ หนึ่งช้อนทัพพีแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยให้แป้งเนี่ยเขาแบนๆนะคะ ขนาดตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อแป้งด้านล่างเขาเริ่มสุกแล้ว ก็กลับด้านเลยนะคะ โอ้โห ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยค่ะเพื่อนๆ สามารถนำไปประยุกต์ทำเป็นพวกแพนเค้ก แรปห่อ เอ่อ เป็นเหมือนกับตัวแป้งเอาไว้ห่ออาหารได้นะคะ เป็นเปาะเปี๊ยะ เป็นอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยค่ะ เพียงแค่ใช้ข้าวโอ๊ตนะคะ เราก็กลับด้านไปมาจนกว่าแป้งโรตีจะสุกเหลืองเป็นที่น่าพอใจนะคะ แป้งสุกเหลืองแล้วก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะพอใจว่าจะเอากี่แผ่น เพื่อนๆทานกี่แผ่นก็ทำตามชอบเลยนะคะ ส่วนแป้งที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆสามารถหาถุงหรือหากล่องนะคะ เก็บเอาไว้ทานมื้อหน้าได้ค่ะ เอาไว้ทำโรตีมื้อหน้าได้เลยนะคะ เราก็จะได้แป้งโรตีสูตรง่ายๆจากข้าวโอ๊ต จะราดนมแบบนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใส่น้ำผึ้งอะไรก็ได้นะคะ เจ๊ปานก็ราดแบบโรตีเลย เอาให้เหมือนอาบังเลยนะคะ โรยน้ำตาลด้วย แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ใครจะไปเชื่อว่าเป็นโรตีที่ทำมาจากข้าวโอ๊ต สูตรทำง่ายมากๆเลย ไม่ต้องเสียเวลานวดแป้ง เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก โอเคมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อแป้งนุ่มๆด้วย แล้วก็หอมมันอร่อยมากๆเลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูแป้งข้าวโอ๊ต เอามาทำเป็นโรตีง่ายๆเลย จากข้าวโอ๊ตนะคะ หน้าตาดีแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ ใช้แค่นิดเดียวก็ได้แป้งหลายแผ่นเลยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานโรตีก่อนนะคะ เดี๋ยวไปชงกาแฟแป๊บหนึ่ง ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ